สวัสดีครับพี่ๆวันนี้มาพบกับต้อมดื้อ Channel อีกแล้วนะครับวันนี้ต้อมพามาดูแปลงนา MR 337นะครับ44 วันนะครับ44 วันแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่ข้าวเริ่มกำลังจะ ใกล้นะครับเขาเรียกว่าตั้งท้องหรือกำลังแต่งตัวนะครับก็อยู่ใน rate ประมาณ50 วันอีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับน่าจะเต็มที่นะครับที่ต้อมมองนะก็น่าจะใกล้แล้วนะครับ เริ่มแบนกลมๆหน่อยๆแล้วเนี่ย ใกล้แล้วครับอันนี้เป็น MR 337นะครับก็อายุการเก็บเกี่ยวก็อยู่ประมาณ rate 100 วันอะไรประมาณนี้นะครับ ไม่เกิน105 วัน ครับต้นข้าวสูงครับทางนี้นาข้างล่างอ่ะมันงามเนาะปุ๋ยมันก็ไหลลงมารวมอยู่ข้างล่างเนี่ย ที่ต้อมเจอตอนนี้ก็มีหนอนกออย่างเดียวเลยนะครับที่ เดินดูนะครับแล้วมีเป็นหย่อมๆนะมีหนอนกอ นะครับที่มาลงทำลายนะครับแต่ก็ฉีดยาไปแล้วนะครับเดี๋ยวรอดูช่วงข้าวท้องอีกทีนึงนะครับว่าจะเป็นยังไงนะในฤดูกาลนี้นะครับเพราะว่า อย่างที่บอกนะครับว่า ปล่อยน้ำแห้งด้วยนะครับแล้วก็เราทำเปียกสลับแห้งแล้วก็ปล่อยให้ต้นข้าวเขาแข็งแรงนะครับให้เขาแตกกอดีๆด้วยนะครับมันก็ต้องฉีดยาอย่างที่ต้อมบอกถ้าคิดจะปล่อยทำเปียกสลับแห้งเราต้อง ฉีดยาเอาให้อยู่นะครับเพราะว่าถ้าไม่ฉีดยาแล้วปล่อยแห้งเนี่ยจะมีหนอนกอลง ในช่วงนี้นะครับหรือเกือบทุกแปลงเลย ถ้าแปลงไหนน้ำไม่ค่อยทั่วไม่ค่อยถึงนะครับจะเป็นแบบนี้ถ้าส่วนใหญ่ก็คือมีหนอนกอลงนะครับก็ ตรงนี้มันเป็นดินทรายไหลลงไปเนาะเนี่ยคันต้อมมันเป็นดินทรายไง ก็แกนๆหน่อยๆแต่ก็ไม่มีปัญหาครับ อีกประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับอีกประมาณ10 วันน่าจะได้เห็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ต้นเริ่มกลมเริ่มจะเห็นรวงนะครับไม่เกิน20 วันน่าจะเห็นแน่นะครับประมาณ20 วันน่าจะเห็นรวงแน่นะครับก็ช่วงนี้ เข้า40 กว่าวันแล้วนะครับก็เป็นช่วงที่ข้าว จะเริ่มตั้งท้องนะครับก็เดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูกันอีกทีนึงว่าเป็นยังไงนะครับส่วนตัวยาที่ต้อมจะใช้ก็เดี๋ยวรออัปเดตอีกทีนึงในช่วงของข้าวตั้งท้องว่าใช้ยาใส่ปุ๋ยอะไรนะครับ เดี๋ยวดูก่อนนะครับเพราะว่า ถ้าข้าวตั้งท้องเนี่ยต้อมดูปุ๋ยก่อนถ้ายังเขียวอยู่นะครับก็อาจจะ ผมเอานะครับเดี๋ยวดูก่อนนะครับดูอีกทีนึงนะครับเพราะว่าตอนนี้ที่ต้อมมองนะ ข้าวสวย นะครับข้าวสวยอยู่นะครับก็เดี๋ยวรอมันต้องรอดูครับรอดูตอนข้าวออกด้วยนะครับ คืออะไรก็ช่างนะถ้ายังไม่ได้เก็บเกี่ยว นะครับก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับเกี่ยวกับเรื่องของหนอนแมลงนะครับเชื้อราอะไรพวกนี้ นะครับเพราะว่า สายพันธุ์ข้าวแต่ละสายพันธุ์เนี่ยอย่างที่บอกคือ มันดูแลไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นทำง่ายทำยากนะครับแล้วก็อีกอย่างแปลงเนี้ยต้อมหว่านที นะครับหว่านทีมันก็จะมีข้อดีก็คือว่า ถ้าหว่านทีเนี่ยนกหนูกินมันก็จะเหลือบ้างนะครับแต่ถ้าเราหว่านถี่แล้วมันงอกหมดเลยอย่างเงี้ย หนาตึกแล้วครับมันก็จะเสี่ยงเกี่ยวกับเรื่องของหนอนกอเชื้อราเพี้ย นะครับแต่หนอนกอระบาดช่วงนี้นะครับเชื้อรามีนิดๆหน่อยๆนะครับยังไม่ใช่ปัญหาเยอะนะครับก็ฉีดยาตามระบบอย่างที่ต้อมบอกถ้าเราฉีดยาตามระบบอ่ะ ต้อมบอกว่ามั่นใจเลยนะว่า พวกเชื้อราเนี่ยก็จะเบาแต่เราก็ต้องดูตัวยาด้วยนะอย่างที่ต้อมบอกตัวยาส่วนใหญ่จะเป็นยาป้องกัน ที่ต้อมฉีดนะครับ จะไม่ใช่ยารักษาเพราะว่าถ้าเป็นเยอะเนี่ย เราก็ต้องปรับตัวยาด้วยนะครับอย่างเชื้อราอะไรพวกนี้ เราก็ต้องปรับอันนี้ก็ MR 337นะครับ อันนี้ตองหนึ่ง ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าข้าวออกจะเป็นยังไงนะครับในฤดูกาลนี้นะครับ นี่ครับ ต้อมใส่ปุ๋ยไป2รอบนะครับเนี่ย ใส่ปุ๋ยไป2รอบแล้วนะครับก็อาจจะได้หยุดเรื่องปุ๋ยหรือเปล่าเดี๋ยวดูก่อน นะครับเพราะว่าราคาข้าวนี่โอ้โหรู้สึกว่าดิ่งมากนะครับแต่ยังดีว่าต้อมทำข้าวหอมไว้ข้างหลังไง ข้าวหอมก็ได้ราคาดีอยู่ เดี๋ยวดูก่อนนะครับว่าฤดูกาลหน้าจะทำยังไงต่อหรืออาจจะลงข้าวหอมไปเลยราคามันดี นี่ครับ เขียวนวลๆ นะครับเขียวนวลๆครับนี่ ก็เดี๋ยวรอดูตอนออกนะว่าจะเป็นยังไงอีกทีหนึ่งนะครับก็มาอัปเดตเนาะวันนี้เข้าวันที่44แล้วนะครับข้าว3สายพันธุ์ นะครับมีหนอนกอหลังๆหน่อยต้อมเดินไปดูมาเมื่อเช้านี้มีหนอนกอลงข้าวหอมเพราะอย่างว่าเนาะข้าวหอมอะที่ก็หนอนกอมีอยู่ นะครับนี่ ก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตเรื่อยๆอย่างนี้ทุกวันนะครับก็ฝากพี่ๆน้องๆกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยส่วนพี่ๆน้องๆท่านไหนนะครับที่สนใจตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งเกี่ยวกับเรื่องของฮอร์โมน เร่งรากขยายกอนะครับหรือเกี่ยวกับเรื่องของปุ๋ยเคมีธาตุรองหรือจะเป็นพันธุ์ข้าวนะครับหรือจะเป็นชุดฮอร์โมนที่จัดเซตนะครับฉีดได้10ไร่ราคาประหยัดนะครับแล้วก็เกี่ยวกับเรื่องของตัวหมักข้าวดีดข้าวเด้งนะครับติดต่อสอบถามทางช่องทางต้อมดื้อ Channel ได้เลยนะครับหรือเข้าไปหาลุงตี๋ตะวันแดงกับคู่หูเกษตรนะครับในช่องทางของ YouTube นะครับ 0994199366 0994199366